สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เราก็จะมาต่อกับการจากคลิปเมื่อวานนะครับผมนั่นคือคลิปเมื่อวานผมเพิ่งเปิดชุนไปนะผมก็ได้ชุนมาแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตู้ของซายะนะครับผมชุดลำลองนะครับ ก็หวังเป็นอย่างสูงว่าเธอจะเอาให้ผมนะฮะ ดูจากน้ำเสียงของผมแล้วเนี่ยคือผมยังไม่ดีใจนะที่เกมให้ผมเมื่อวานมา ดังนั้นถ้าวันนี้ให้อีก ถ้าให้ผมอีกนะ ผมจะแบบ โอเค หลังจากนี้คือผมจะมี energy มากเลยนะเข้าใจว่าเกม เดี๋ยวผมจะแบบ ไปเติมเกมคุณก็ได้ ถ้าผมอารมณ์ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออ ถ้าสมมติคุณให้ซายะชุดลำลองผมมานะ อโลน่าจังเอ้ย ฟ้าอีกแล้วลูก ฟ้าอีกแล้วลูกอโลน่า เหมือนชุนเลยเฮ้ย เหมือนชุนเลย
小さいからって舐めないで。
เริ่มต้นคลิปมามึงเกลือแบบนี้
将来性はものすごいんだから。
เหมือนกันเป๊ะเลย อ่าฮ่าถ้าทางซายะผมจะไม่ได้แล้วใช่ไหม โอ้โห เปิดต้นมามันก็แย่แล้วนะครับผม ไม่น่าได้แล้วแหละซายะ กับ 3,600 เพชรเนี่ย น้อยเนาะ เพชรมันน้อยเนาะ มันไม่น่าได้หรอกเนาะ จริงไหม
Hey, that's pretty good.
เกมมึงเป็นอะไรวะเนี่ยวันเนี้ยมึงเป็นอะไรวะ ฮะ What do you want from me อะเกม ฮะ จะมาปลอบใจเหรอ ฮะ ก่อนหน้านี้อีโอริกับฮีนาเนี่ยทำเจ็บแสบมากนะรู้ปะ โอ้โห
試練が怖い時、
เกม What do you want from me อะ
試 練が怖い時、本の中の物語の、
เอ้า มาซายะชุดลำลองโผล่เลยไหม
本の中の物語の、試練が怖い時、試練が怖い時、
แม่ง
黒見セリカよ。
รู้ไหมเนี่ยว่าอารมณ์เสียมากี่เดือนแล้วนะรู้ปะ
本の中の物語の。私のことを探してくれてたの？一緒に美味しいもの食べに行こうよ。
รู้ไหม เนี่ยเข้าใจป่ะเกม แล้วมึงก็หลุดเลทให้กูเนี่ย อิซูมิเนี่ย ให้มาทำไมวะ ฮะ คืออะไรวะเกม หลุดเลทอีกแล้วเนี่ย นี่จะให้กูหลุดเลทกี่รอบวะ กูถามจริง คลิปจนกูก็หลุดเลทนะเว้ย เข้าใจป่ะ เออ เนี่ยดูเกมแม่งแย่ไหมหลุดเลทเนี่ย ดูดิ เกม มึงเป็นเชี่ยอะไรวะกูถามจริง ฮะ มึงเป็นเชี่ยอะไร ต้องให้ผมด่าใช่ไหม ต้องให้ผมด่าถึงจะออกใช่ไหม และฮีน่ากับอีโอริเนี่ย คือแบบอยากได้มาก ต้องการมาก และไม่ออกเนี่ย แล้วทำไมมาวันนี้มึงถึงออกให้กูรัวๆวะ ฮะ ต้องให้ใส่อารมณ์ใช่ไหม ต้องทำให้เป็นอาจารย์ดุใช่ไหม อาจารย์แบบอารมณ์ของขึ้น อาจารย์แบบอารมณ์เสียเนี่ย ได้ ถ้าจะเปิดกาชานะ เดี๋ยวจะดุทุกวันเลยเข้าใจปะ มา เฮ้ย เอาอีกตัวหนึ่ง
本の中の物語のご主人様と一緒に。小さいからってなめないで。もともと
อ่ะนี่ไงและก็หลุดเลทไง
私の主耳そのものだけど、
เออ ให้มันได้งี้ดิ
今日先生がご主人様だ。
โอ้โห จบ ซายะหลุดเลท2รอบโอ้โห เนี่ยเกมนี้มันน่ารักตรงไหนวะ อ่ะให้เพิ่มมาอีก5คะแนนก็ได้ จาก45จากเมื่อวานวันนี้เป็น45แล้วอ่ะให้เพิ่มมาอีกนิดหน่อยก็ได้แม่ง แต่หลุดเลทเนี่ยแม่งไม่ไหวนะเว้ยคือแบบไม่โออ่ะไม่พอใจอะตอนนี้ คือให้ทำไมว่าอิซุมิเนี่ยให้มาทำไมวะ เฮ้ย เป็นตัวฮิวเหรอวะอิซุมิ what คือฮิวตัวเองเหรอเป็นแท้งเหรอ จะต้องไปเช็คแล้วแหละน่าถ้าเป็นแท้งก็น่าจะปั้นอยู่นะ แม่งแล้ว ดูข้างล่างนี่สิ3ดาว5ตัวโฮชิโนะยูสุอิฟูมิอาริสึ4ตัวเนี่ยหลุด rate ทำไมฮะ แต่ก็ยังดีที่ได้ชุนมา คลิปเมื่อวานได้ชุนมาก็โอเคแล้วเว้ย แม่งอะไรวะ อารมณ์เสียแล้วเนี่ยรู้ป่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยสมุด up level เนี่ยแม่งขาดแคลนมากเลยว่าหลังๆแม่งใช้อย่างเยอะเลยรู้ป่ะกว่าจะอัพทีละตัวนี่แม่งลำบากมาก และเดี๋ยวก็เป็น up level ที่71อีกพอเปลี่ยนเป็น71อีกกูก็ต้องมาอัพให้มึงให้เป็น71เนี่ยแล้วกูก็จะไม่มีสมุด up level อีกเนี่ยแม่ง รู้ไหมว่ามันลำบากอะรู้ไหมว่าอาจารย์คนนี้มันเหนื่อยแค่ไหนอะรู้ป่ะ โอ้โหต้องให้ด่า แม่ง ถ้ากาชาตู้หน้ามานะจะด่าให้ยับเลย จะด่าให้เกมนี้แบบยับยับเลยแล้วดูสิว่าจะออกไหมนะครับผม โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ